สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวเหมือนเดิมนะคะ กับสูตรที่ 8 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 13 ของพวกเรานะคะ แบบฝึกที่ใช้ฝึกสูตรนี้จะอยู่หน้าที่ 55 กับ 56 เนาะ หน้าที่ครูเหมียวใช้ถ่ายคลิปจะอยู่หน้าที่ 56 นะคะ ลบ 1 ไม่ได้นิ้วไม่พอให้ลด 5 แล้วก็เพิ่ม 4 ตัวอย่าง มีอยู่ 9 ลบ 1 ลบได้นิ้วพอ 8 ลบ 1 ได้ไหม ได้ 7 7 ลบ 1 ได้ไหม ได้ค่ะ 6 ลบ 1 ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนิ้วพอ มีอยู่ 5 อ้าว 5 ลบ 1 ได้ไหม ไม่ได้ ติดนิ้วโป้ง ทำไงดีล่ะ ให้ลด 5 เพิ่ม 4 นั่นเอง 4 ลบ 1 3 ลบ 1 2 ลบ 1 1 ลบ 1 เอาลงตัว เพราะฉะนั้นจำง่ายมาก ติดนิ้วโป้ง ลด 5 เพิ่ม 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเกิดเจอที่มือซ้ายมีอยู่ 50 ลบ 10 ทำยังไง ก็ลด 50 เพิ่ม 40 นั่นเอง สมมุติ 2 ข้าง 2 ข้างบ้าง เซต 55 ลบ 11 อย่างเงี้ยค่ะ ทำพร้อมกัน 2 ข้างเลย ตอบ 44 คราวนี้เรามาทำในแบบฝึกหัดบ้าง ช้าๆ ใจเย็นๆ ทำตามครูเหมียวก็ได้เลยนะคะ 5 ลบ 1 ลบ 1 ไม่ได้ทำไง ลด 5 ก่อนแล้วก็เพิ่ม 4 บวก 5 อีกทีนึง บวกได้ ลบ 2 หายไป คำตอบข้อนี้คือ 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ B บ้าง 15 มี 1 กับ 5 ลบ 11 ลด 10 ก่อน ลบ 1 นิ้วไม่พอ ลด 5 เพิ่ม 4 บวก 15 บวก 50 ได้คำตอบคือ 69 ต่อไปข้อ C 65 ดีดเลย ลบ 41 ลด 40 ไม่ได้ เรียนมาแล้ว ให้ลด 50 เพิ่ม 10 ลบ 1 ไม่ได้มือขวา ลด 5 เพิ่ม 4 ลบ 14 14 บวก 22 22 คำตอบคือ 32 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ D บ้าง 75 ลบ 51 ลด 50 ลบ 1 นิ้วไม่พอ ลด 5 เพิ่ม 4 บวก 15 15 ลบ 30 หายไป เต็มมือตอบอะไรคะ 9 ต่อไปข้อ E บ้าง 25 มี 2 กับ 5 ลบ 1 ทำไง ลด 5 เพิ่ม 4 บวก 20 ดีดขึ้นไป ลบ31ลบ30ลบ1คำตอบข้อนี้คือ 13อีกสักข้อนะคะ25มี2กับ5ลบ11ลด10ก่อนลบ1ทำไงลด5เพิ่ม4บวก35 3 5แบบนี้ลบ32ลด30ลบ2คำตอบคือ17นั่นเองค่ะ พอจะเข้าใจหรือยังลองแถวที่2อีกสัก2ข้อ เซต0 2มือหันมือเข้าหาตัวเอง37มี3กับ7ลบ12ลด10ลบ2ลบ1ทำไงลด5เพิ่ม4บวก15 15คำตอบข้อนี้คือ39นั่นเองค่ะอีกข้อหนึ่ง18มี1กับ8ลบ3ลบไปลบ11ลด10ก่อนลบ1ไม่พอติดนิ้วโป้งลด5เพิ่ม4บวก30ดีดขึ้นไป30คำตอบข้อนี้คือ34นั่นเอง ลองฝึกด้วยตัวเองดูนะคะถ้าฝึกแล้วยังไม่เข้าใจดูคลิปแล้วยังไม่รู้เรื่องก็ให้ทักหาใครทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ โอเคจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูเหมียวด้วยนะคะ ไปละสวัสดีค่ะ